นำเสนอโครงงานเรื่องกระดาษสาจากใบไม้ค่ะ ที่มาและความสำคัญนะคะ ปัจจุบันในหลาย ๆ โรงเรียนนะคะ ได้มีการจัดนิทรรศการหรืองานต่าง ๆ ซึ่งมีการใช้กระดาษสาและกระดาษสานะคะ มีความสวยงาม มีหลากหลายสี แต่พบว่า มูลค่าของกระดาษสานะคะสูง และมีการตัดไม้ทำลายป่าเพื่อที่จะมาทำเป็นกระดาษสา คณะผู้จัดทำนะคะได้เห็นความสำคัญและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม จึงจัดทำโครงงานเรื่องกระดาษสาจากใบไม้ เพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในการจัดหาวัสดุ ลดการตัดไม้ทำลายป่าและลดขยะค่ะ โดยการนำใบไม้ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ มาแปรรูปเป็นกระดาษสาค่ะ แล้วก็นะคะเพราะอะไรถึงทำโครงงานนี้ คณะผู้จัดทำทำโครงงานนี้เพื่อลดการตัดไม้ทำลายป่า ลดขยะ และสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่จากวัสดุธรรมชาติที่เหลือใช้ จุดมุ่งหมายเพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษสา ในส่วนผสมชนิดต่างๆ 2. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษสาในอัตราส่วนที่ต่างกัน 3. เพื่อศึกษาเปรียบเทียบประสิทธิภาพของกระดาษสาจากใบไม้กับกระดาษสาตามท้องตลาด ประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ลดค่าใช้จ่าย ลดการตัดไม้ทำลายป่า นำใบไม้มาเพิ่มมูลค่าค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือ 1. ใบไม้ 2. กระดาษ 3. สำลี 4. กรอบแม่พิมพ์ไม้ 5. มุ้งลวด 6. ภาชนะหรือก็คือถาดสี่เหลี่ยม 7. เครื่องปั่น 8. น้ำ 9. ฟองน้ำค่ะ ประเด็นเงื่อนไข BCG นะคะ B Bio Economy การใช้ประโยชน์จากใบไม้เพื่อทำกระดาษสา C Circular Economy การนำใบไม้มาทำเป็นกระดาษสาลดและลดปริมาณขยะ G Green Economy การลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศจากการตัดไม้ทำลายป่า และการใช้ทรัพยากรที่ ยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ ก็จะใส่ภาชนะถาดสี่เหลี่ยม แล้วก็ใส่น้ำผสมลงไปค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเอากรอบแม่พิมพ์ไม้กับมุ้งลวดเนี่ยมา
อ๋อ ช้อน
ช้อนใส่แม่พิมพ์ค่ะ แล้วก็เอาฟองน้ำซับน้ำออกแล้วเป่า แล้วก็ทำรอให้แห้ง และจากนั้นก็จะเอาออกมาได้ค่ะเป็นกระดาษสา
อ๋อเอาไปตากแดดเอาไปตากแดดเนาะอ๋อโอเคเอาตบมือให้พี่หน่อย